สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กลับมารู้สึกตัว รู้ลมหายใจ อยู่กับปัจจุบันกันนะครับ วันนี้ผมก็มีนิทานเซนเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องราวของพรที่ไม่มีใครอยากได้ แต่กลับกลายเป็นสิริมงคลที่แท้จริงที่สุดในชีวิต เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครั้งหนึ่งมีชายผู้หนึ่งอายุหกสิบปีแล้ว เขาอุตสาหะทำงานหนักมาตลอดชีวิต สร้างครอบครัวจนมั่นคง ร่ำรวย เป็นเศรษฐีใหญ่ มีลูกหลานพร้อมหน้าพร้อมตากัน วันหนึ่งเขาเริ่มไม่แน่ใจว่า เมื่อตนตายไปแล้ว ลูกหลานจะสามารถรักษาความมั่นคงนี้ไว้ได้หรือไม่ ทางเดียวที่จะรู้สึกว่าจะฝากอนาคตไว้ได้ก็คือพระ เขาจึงไปหาหลวงพ่อสินกาย พระเซนผู้มีชื่อเสียงในยุคนั้น เล่าความในใจให้ฟัง แล้วนิมนต์ท่านมาฉันอาหารที่บ้าน ในขณะนั้นมีแขกมากมาย รวมทั้งญาติพี่น้องลูกหลานเต็มบ้าน หลังจากฉันอาหารเสร็จ เศรษฐีได้ส่งกระดาษแดงและพู่กันให้หลวงพ่อ ขอให้ท่านเขียนคำอวยพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตระกูล หลวงพ่อรับพู่กันจุ่มหมึกเขียนด้วยลายมืออันมั่นคง มีเพียงสามประโยคสั้นๆว่า ให้พ่อตายก่อน แล้วลูกตายและหลานตาย ทั้งบ้านเงียบกริบ เศรษฐีถึงกับตกใจ หลุดปากออกมาว่า โอ้ย ไม่ไหวแล้วหลวงพ่อ นี่มันเป็นมงคลได้อย่างไร หลวงพ่อชินกายเห็นเป็นโอกาสจึงสอนว่า ลูกเอ๋ย พ่อไม่ได้เขียนเล่นๆ คำว่าตายนั้น ทุกคนต้องพบมิใช่หรือ ฉะนั้นถ้าหากว่าต้องตายแล้ว ก็ขอให้ตายเรียงกันก่อนหลัง จะไม่ดีกว่าหรือ ความทุกข์ที่ทุกคนต้องรับกันอยู่ทุกวันนี้ ก็หนักพออยู่แล้ว พวกเจ้าจึงไม่ควรจะต้องเสียน้ำตา ที่ลูกหลานต้องมาด่วนจากไปก่อนเจ้า พ่อจึงถือว่าเป็นพรและเป็นสิริมงคลแก่วงตระกูล แล้วหลวงพ่อก็แสดงธรรมให้ทุกคนเข้าใจว่าความมั่งคั่งนั้นไม่ใช่ของที่จีรัง การมีเงินทองมากมาย ไม่ใช่สิ่งที่จะพึ่งพาได้ตลอดไป แต่การมีปัญญาและสติต่างหาก คือสิ่งที่นำพาให้ครอบครัวอยู่รอดได้ในระยะยาว นิทานเซนเรื่องนี้มีความหมายลึกซึ้งและมีแง่มุมทางธรรมะ หลายคนอธิษฐานขอสิ่งดีๆในชีวิต ขอให้ร่ำรวย ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้มีอายุยืนยาว แต่ไม่ค่อยมีใครนึกถึงลำดับของความตายว่ามันคือพรอันประเสริฐเช่นกัน เพราะธรรมดาของชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครอยู่ได้ตลอดไป ถ้าจะต้องจากโลกนี้ไปจริงๆแล้ว ขอให้พ่อแม่ได้จากไปก่อนลูก ขอให้ลูกจากไปก่อนหลาน เพื่อจะไม่ต้องมีใครเสียใจ เพราะเห็นคนรุ่นหลังต้องตายก่อนตัวเอง นั่นต่างหากคือความเรียงลำดับของชีวิตที่ถูกต้อง และเป็นสิริมงคลอย่างแท้จริง พรของหลวงพ่อซินกาย อาจดูเศร้าหมองสำหรับคนที่กลัวความตาย แต่จริงๆแล้วเป็นพรที่เต็มไปด้วยความเมตตาและปัญญา เตือนให้เรารู้ว่าการอยู่กับความจริงของชีวิตอย่างไม่หลอกตัวเอง คือสิ่งที่พาเราไปสู่ความสงบ เมื่อรู้เท่าทันความตาย ก็จะรู้วิธีใช้ชีวิต เมื่อไม่หลงในทรัพย์สมบัติ ก็จะไม่ทุกข์เพราะมัน เมื่อไม่ยึดมั่นว่าอะไรคงอยู่ตลอดไป ใจก็จะคลายเบาลง และนั่นคืออิสระของใจที่แท้จริง เรื่องนี้ยังสะท้อนถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างชัดเจนว่า ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย หากเรารู้เท่าทันชีวิต ไม่หลง ไม่ประมาท เราจะไม่ตายไปด้วยความเสียดายหรือเสียใจ เมื่อวันใดที่ต้องจากกัน ใจก็จะสงบ เราทุกคนอยากให้ชีวิตราบรื่น อยากให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรือง แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการภาวนาให้เขามั่งมี ก็คือการภาวนาให้พวกเขามีสติและปัญญา เพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิต และเหนือกว่านั้น คือการที่เราเองก็ไม่ลืมที่จะมีสติ เผื่อใจไว้กับความเปลี่ยนแปลง เตรียมใจให้พร้อมกับความจากลา เพราะทุกสิ่งมีวันต้องสิ้นสุดลง ในชีวิตประจำวันของพวกเรา การไม่ประมาทอาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นตั้งใจทำงาน แต่ระดับลึกๆกว่านั้นคือการฝึกสติในทุกขณะ ไม่ปล่อยให้ความโกรธ โลภ หลง พาใจให้วุ่นวาย เมื่อไม่ประมาทจิตก็จะใสสะอาด เป็นอิสระจากกิเลส และนั่นคือเส้นทางสู่ความตายอย่างแท้จริง พรที่หลวงพ่อเขียน แม้ไม่หวานหู แต่ลึกลงไป คือพรที่ประเสริฐที่สุด เพราะมันสอนให้เราอยู่กับความจริง โดยไม่หลอกตัวเอง ขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีสติ มีปัญญา และมีใจสงบในทุกๆวัน และจงรับรู้ไว้เถิดว่า พรที่ดีที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เราร่ำขอ แต่คือการยอมรับความจริงของชีวิตโดยไม่ทุกข์กับมัน เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี